ครับสวัสดีครับผมทัดครับ สำหรับคลิปนี้ครับผมจะมาทำ Auto Bolt Release ของอ่า รูเกอร์ สิบทับสองสอง ครับ ก็คือสำหรับปืนรุ่นนี้ครับเวลาเรา ค้างโบไว้นะครับ แล้ว เวลาเราจะ ปลดโบเราต้องมากด ตรง ตรงตรงกระเดื่องตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อจะ ปลดโบได้แต่ถ้าเราทำ auto bolt แล้วเราก็คือถ้ามันอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับแล้วก็ ดึงเราปลดแล้วก็มันจะ ป้อนลูกเข้ารังเพลิงเลยครับผม แล้วจะผมจะมาถอด ก็คือถอดชุด จุดลั่นไกตรงนี้ ครับผมแล้วก็จะไปทำการตะไบ ตะไบตรงนี้ครับตามที่ผมดูใน YouTube มา เดี๋ยวผมจะลองทำนะครับ อ่า ผมก็ได้ทำการถอดออกมาแล้วนะครับก็จะมี ตัว ชุดไกนะครับ เป็นกล่องนี้ครับ ต้องบอกก่อนเลยว่าผมเพิ่งรื้อเป็นครั้งแรกครับ อ่าสำหรับใครที่ยังไม่เคยรื้อมันจะมี ขานหกเหลี่ยมตรงนี้ครับ ตรงนี้แล้วก็ อ่า ตรงนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็น ข้างหน้าตรงเป็น ตัว ตัวรัดนะครับแต่ผมขันออกไปแล้ว แล้วก็จะมี แล้วก็จะมี พอถอดออกมามันจะอยู่ตำแหน่งนี้ใช่ไหมครับ จะมีตัวหมุดตัวนี้ครับสองตัว ก็คือใช้ หกเหลี่ยม ทำการ แทงครับ ก็ไม่ ยากเท่าไหร่ครับพอถอดออกมา ก็จะได้ประมาณนี้ครับ ตัวที่ผมจะทำก็คือจะเป็นตัว ตัวที่ ตัวนี้ครับ เนี่ยตัวนี้ ตัวนี้ไม่ทราบเห็นหรือเปล่าเนี่ยครับตัวนี้ เนี่ยครับ นี่ครับตัวที่ผมจะทำการถอดออกมาแล้วทำการตะไบแต่งจะจะเป็นตัวนี้ครับ ครับเดี๋ยวผมลองถอดก่อนนะครับ อ่า ได้มาแล้วครับ สำหรับการรื้อครั้งแรกก็คือตัวที่เรา ทำการตะไบก็คือจะเป็น ตัวนี้ครับผม เราจะทำการตะไบตรง ตรงตรงติ่งตัวนี้ออกครับผมตามที่ดูคลิปมา ครับผม นี่ตัวนี้ครับ ใช้ตะไบครับ งั้นเราจะไปลองทำดูแล้วก็มันจะมาประกอบดูนะครับ ครับผมหลังจากที่ผมได้ทำการตะไบออกแล้วครับ สังเกตว่าผมจะทำการตะไบนะครับแป๊บนึง เนี่ยครับสังเกตว่าผมจะทำการตะไบแบบเป็นอ่างนิดนึงครับผม อ่าตะไบแล้วก็ใช้น้ำมันนะครับชโลมตรง <coughs> ชโลมตรงนี้ผม ตะไบครับ เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูครับ ครับผมพอประกอบมาแล้วครับผมทำการค้างไว้แล้ว อ่าแล้วผมจะทำการ ดึงโบแล้วก็ปล่อยครับว่าจะได้ไหมผมเพิ่งประกอบเมื่อกี้ไม่แน่ใจว่าได้หรือเปล่า ลองดูครับ โอ้โอเคครับผม ได้ครับ ถือว่าประสบความสำเร็จครับผมจากที่ดูใน YouTube ของ อ่าต่างประเทศเขา ทำไว้นะครับผมก็เลยลองมาทำดู หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับพี่ๆสมาชิก สิบทับสองสองครับผม ประมาณนี้ครับ ถ้าเป็นเดิมๆจากโรงงานนะครับก็คือเวลาเราดึงโบะ แล้วก็ค้าง ค้างโบะใช่ไหมครับ ถ้าเราจะปล่อยโบะกลับคืน เราก็จะดึงนิดนึงแล้วก็กดตัวนี้มันถึงจะไปได้แต่ถ้าเราทำการตะไบชุดที่ผม รีวิว ต้นต้นคลิปนะครับก็คือเรา ดึงตัวนี้แล้วก็ปล่อยแล้ว ป้อนลูกเข้ารังเพลิงแล้วก็สามารถ เหนี่ยวไกยิงได้เลยครับผม ก็ขอขอบคุณสำหรับผู้ติดตาม ทุกคนครับที่กดติดตาม คลิปกับผมตั้งแต่คลิปแรกถึงคลิปปัจจุบันนะครับ ยังไงขอ ขอบคุณนะครับแล้วก็ฝาก กดติดตามคลิปของผมต่อๆไปด้วยนะครับขอบคุณครับ